กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการนาคาทำนายดวงกับช่องหัวใจนาคานะครับซึ่ง อี พี นี้จะเป็นการวิเคราะห์ทำนายดวงชะตาของชาวสิบสองลัคนาราศีให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านในเรื่องการงานการเงินสุขภาพและเรื่องของความรักนั่นเองนะครับสำหรับคำแนะนำในการรับฟังคลิป อี พี นี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อวิเคราะห์พื้นดวงชะตาของชาวสิบสองราศีโดยการวิเคราะห์จากดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าในขณะนี้ซึ่งอาจจะมีเรื่องราวที่ดีและเรื่องที่ควรระมัดระวังส่วนความโชคดีโชคร้ายจะมากจะน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านในตอนเกิดซึ่งจะมีผลแตกต่างกันออกไปและในพื้นดวงเกิดของแต่ละคนนั้นว่ามีดาวอะไรไปตกภพอริมรณะวินาศไหมในทางทักษาจรของแต่ละท่านมีดาวอะไรเป็นกรากินีหรือว่าเป็นโลกาวินาศจรในทางมหาพูดหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลต่อดวงชะตาของชาวสิบสองราศีเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับคนที่รู้ลัคนาของตนเองก็ให้ดูลัคนาเป็นหลักนะครับหรือคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดที่รู้ราศีของตัวเองก็ดูราศีประกอบเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งลัคนานั้นจะมีผลต่อชะตาชีวิตคนเราตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปส่วนราศีนั้นจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหากคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดสนใจให้ช่องหัวใจนาคาของเราตรวจเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านสามารถแอดไลน์เข้ามาตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือหากคุณผู้ฟังทางบ้านอยากจะร่วมกิจกรรมสนุกๆประจำเดือนพฤศจิกายนกับกิจกรรมตรวจเช็คหาลัคนาที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านเพียงแค่คุณผู้ฟังแชร์คลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้ไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่มพร้อมกับกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาหลังจากที่คุณผู้ฟังทางบ้านทำตามนี้เสร็จแล้วให้คุณผู้ฟังแอดไลน์เข้ามานะครับเราจะมีแอดมินทำการตรวจเช็คหาลัคนาให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทางบ้านช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นดวงโดยทั่วไปชาวราศีธนูนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวในวันที่ แปด พฤศจิกายนดาวพฤหัสจะย้ายออกจากเรือนภพการเงินไปอยู่ที่เรือนภพสหัชชะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์การได้เดินทางไกลการได้ไปพบปะผู้คนใหม่ๆมากขึ้นดาวพฤหัสไปอยู่ที่ตรียางของดาวพระเสาร์การได้เข้าสังคมใหม่ๆตรงนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโชคด้านการเงินเข้ามาแต่ก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเข้ามาเนาะและดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็มาทับลัคนาได้ตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ความสำเร็จแบบโลดโผนใครที่ลงทุนเพื่อหวังผลกำไรในระยะสั้นช่วงนี้ชาวราศีธนูจะมีเกณฑ์ได้ผลกำไร และมีโชคการเงินก้อนใหญ่มาทับตัวนั่นเองนะครับส่วนเรื่องการงานในช่วงของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดาวพระพุธยังไปอยู่ที่เรือนโชคลาภด้านการเงินช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเรื่องการเงินและการงานถือว่าเด่นเอามากๆนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระพุธจะย้ายไปตกภพวินาศโดนดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะเล็งมาจากเรือนภพวินาศสี่แปดแปดสี่คู่นี้เป็นคู่ศัตรูกันเป็นศัตรูในด้านการเงินนะครับชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินร้อนๆเข้ามาโดยเฉพาะจากเพื่อนคนใกล้ชิดหรือว่าคนในที่ทำงานได้ดาวพระอาทิตย์ก็ไปอยู่ร่วมด้วยนะครับตรงนี้ก็มีเกณฑ์การเสื่อมเสียชื่อเสียงการเกิดปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องของผลประโยชน์ในการทำงานก็ได้เนาะเอาเป็นว่ารายละเอียดเชิงลึกในเรื่องการงานการเงินสุขภาพจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับฟังในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปอย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ การงานเรื่องการงานสำหรับชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีธนูมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานนะครับในช่วงวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพระพุธไปสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินพิเศษนะครับช่วงนี้เรื่องการงานของชาวราศีธนูค่อนข้างโดดเด่นมากๆสำหรับใครที่เป็นเซลล์นะครับทำงานเซลล์งานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานการค้าขายช่วงนี้ถือว่าเด่นมากๆเพราะคุณมีเกณฑ์ได้กำไรหรือว่าได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีแต่ในช่วงของวันที่หกพฤศจิกายนเนี่ยนะครับดาวพระพุธดันไปอยู่ตรียางดาวพระเสาร์นะครับติดพิษคุดไปจนถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินหรือว่าการงานเข้ามาบ้างโดยเฉพาะนะครับการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของผลประโยชน์จากการทำงานนะครับแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบสองพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนช่วงนี้การงานชาวราศีธนูไปอยู่ที่ตรียางของดาวพระพุธเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ชาวราศีธนูนะครับมีเกณฑ์การตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานด้วยความที่ไปอยู่ที่ตรียางของตัวเองตรงนี้นะครับไม่ว่าอย่างไรแล้วคุณก็จะมีความมั่นคงมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับหลายคนอาจจะได้รับโปรเจกต์งานใหม่นะครับได้รับภารกิจใหม่ในเรื่องของการงานเข้ามาแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนช่วงนี้ดาวการงานจะไปตกภพวินาศชาวราศีธนูนะครับในเรื่องการงานหลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะกลับมาติดขัดมีปัญหาเข้ามานะครับหลายคนหลายท่านอาจมีเกณฑ์การตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานนะครับหลายท่านอาจจะมีการเปลี่ยนงานเข้ามาหรือว่าโยกย้ายตำแหน่งนะครับโยกย้ายที่นั่งทำงานในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ดาวการงานไปอยู่เรือนภพวินาศนะครับอันนี้อาจจะหมายถึงเรื่องราวของภารกิจลับๆใครที่ทำงานเสริมนะครับหรือว่าโปรเจกต์งานที่ไม่ได้บอกใครตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีเข้ามานะครับหรือว่าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเจรจาติดต่อประสานงานกับบริษัทต่างชาติต่างภาษานะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำตามนี้ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานเข้ามานะครับรวมไปถึงระวังเรื่องของคดีความข้อผิดพลาดการทำงานไว้ด้วยนะครับเอกสารหนังสือสัญญาช่วงนี้อย่าไปเซ็นสัญญาอย่าไปตบปากรับคำกับใครในเรื่องของการทำงานนะครับเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะผิดคำพูดนะครับหรือว่าจะมีปัญหาเพราะคำสัญญาได้และดาวพระราหูนะครับที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะเล็งมาจากเรือนภพอริอันนี้อย่าไว้วางใจใครง่ายๆโดยเฉพาะคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนี่แหละนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะโดนหักหลังถูกทรยศได้ง่ายนะครับอย่างไรแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของต้นเดือนนั้นยังถือว่าดีอยู่นะครับแต่ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนอันนี้ควรระมัดระวังในเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเข้ามานะครับ การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปบริจาคเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์นะครับให้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับหรือจะไปบริจาคให้กับสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับหรือที่ไหนที่เขามีความต้องการเนี่ยเราก็ไปบริจาคให้เขาได้เลยนะครับกำลังของดาวพระพุธคือสิบเจ็ดนะครับบริจาคสิบเจ็ดเล่มได้ยิ่งดีเลยหรือว่าจะไปมอบทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเรียนกำลังศึกษาในเรื่องของพระธรรมก็ดีนะครับหรือว่าจะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันเนาะนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยสำหรับวิธีการทำบุญเสริมดวงแบบง่ายๆหลังจากที่คุณผู้ฟังทำบุญตามนี้เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเลยสำคัญมากให้คุณผู้ฟังนั้นไปอธิษฐานอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับหลังจากที่คุณอุทิศบุญเสร็จแล้วก็ขอให้คุณนั้นขอพรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับขอให้การงานของคุณนั้นสำเร็จนะครับขอให้คุณนั้นมีความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจการงานที่กำลังจะทำหรือในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานเข้ามาก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนั้นไปหลังจากขอพรเสร็จแล้วนะครับชาวลัคนาราศีธนูก็จบด้วยการกรวดน้ำลงดินนะครับอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับตรงนี้คุณผู้ฟังสามารถทำได้ในทุกๆเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับหรือว่าเรื่องของความรักเองก็ตามนะครับหลังจากที่ผมแนะนำในเรื่องการทำบุญแล้วก็ขอให้คุณผู้ฟังนั้นไปอุทิศบุญตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานหากมีโอกาสอยากให้ไปขอพรองค์ท้าวมหาพรหมนะครับหรือว่าขอพรท้าวสักกะเทวราชหรือว่าปู่พระอินทร์นั่นเองนะครับไปขอความสำเร็จขอความมั่นคงในเรื่องการงานจากท่านได้เลยหากเป็นสายนาคราชก็ขอพรปู่ศรีสุโธนาคราชก็ได้เหมือนกันเนาะนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนู การเงิน ชาวราศีธนูในเรื่องการงานนั้นอาจจะมีติดขัดอยู่บ้างนะครับ แต่พอเรื่องการเงินเนี่ยกลับเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณนั้นจะหาเงินได้ค่อนข้างเยอะในเดือนนี้เลย เพราะว่าดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้านการเงินนั้น มาทับลัคนาของตัวคุณ และจะอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างยิ่ง และดาวพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาจักรแปลว่าความยิ่งใหญ่ความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูไม่ว่าคุณจะลงทุนเก็งกำไรอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้กำไรเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเลย และในช่วงของวันที่ แปด พฤศจิกายน ดาวประจำตัวของคุณจะเดินหน้าไปอยู่ที่ภพสหัสชานะครับ ช่วงนี้การเข้าสังคมใหม่ๆ หรือการพบปะผู้คนเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะได้โชคลาภเข้ามา หรือว่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาดีลงานนะครับ เพื่อหวังผลประโยชน์กำไรนะครับ เงินที่มาจากแดนไกลช่วงนี้มีโอกาสที่จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณได้ และที่เรือนภพกระดุมพระนะครับ มีดาวพระเสาร์อยู่ดวงเดียวได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับ ดาวโชคลาภได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับ แปลว่าความสำเร็จ ดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตรงนี้ก็แปลว่าความมั่นคง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ หากชาวลัคนาราศีธนูบริหารจัดการนะครับ หรือว่าลงทุนทำอะไรต่างๆในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับ หากคุณจัดการบริหารดีๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่ดวงคุณนั้นจะกลับมาพลิกฟื้น สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ใครที่ทำงานในเรื่องของธุรกิจเสริมนะครับ ช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะทำเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารนะครับ ใครที่เล่นหุ้นหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของงานต่างประเทศ ตรงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคดีเข้ามานะครับ และแน่นอนชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวการงานนั้นไปตกภพวินาศนะครับ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูหลายๆท่านอาจจะรู้สึกเบื่องาน อยากออกจากงานประจำเลยหันมาทำอะไรที่เป็นของตนเองมากขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีๆเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดหากคุณใจเย็นๆรอได้จริงๆเนี่ยนะครับ หลังจากวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ช่วงนั้นดาวพฤหัสจะย้ายไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่ภพพันธุ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ขาขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูอย่างแท้จริงเลย แต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ก็จะดีขึ้นไปตามลำดับนะในเรื่องของการงานแต่การเงินเนี่ยนะครับมันจะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย อย่างไรแล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันบ้างช่วงของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธโดนดาวพระราหูเล็งมา สี่แปดแปดสี่ คู่นี้เป็นคู่หนี้สิน อันนี้ควรตรวจเช็คในเรื่องของงวดบัตรนะครับ เรื่องของสินเชื่อให้ดีนะครับ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับตรงนี้เข้ามาได้ และใครที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะครับ ไม่ได้ทำคนเดียวมีเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจเข้ามา ช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินเข้ามานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดหากใครต้องการที่จะทำเรื่องกู้ยืมนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอให้พิจารณาดีๆนะครับว่าอะไรที่เป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้อันนี้ไม่เป็นไรก็สนับสนุนเต็มที่แต่ถ้าเกิดอะไรที่เป็นหนี้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อันนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ระงับหยุดไว้ก่อนนะครับพยายามอย่าลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน การทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพกดุมภานะครับในช่วงของวันที่แปดพฤศจิกายนดาวพฤหัสจะเดินหน้าไปอยู่ที่ภพสหัชชะนะครับช่วงนั้นไม่มีดาวอะไรที่มาเป็นคู่ศัตรูในเรือนการเงินแล้วนะครับแสดงว่าการเงินจากนี้ไปจะมีแต่รุ่งนะครับและมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาการทำบุญเสริมดวงนะครับให้การเงินของคุณนั้นปังขึ้นไปอีกนะครับหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีธนูควรไปทำบุญโดยการนะครับถวายที่ดินให้กับวัดวาอารามนะครับหรือว่าไปร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ตรงนี้จะสามารถสร้างความมั่นคงเรื่องการเงินในระยะยาวให้กับชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้เป็นอย่างดีหากทำบุญเป็นเงินควรลงท้ายด้วยเลขสิบนะครับและก็อย่าลืมไปอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรตามที่ผมได้แนะนำไว้ในช่วงต้นนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหากมีโอกาสควรไปกราบขอพรองค์ปู่พญานาคราชที่มีอายุเก่าแก่นับพันปีนะครับยกตัวอย่างได้แก่นะครับปู่อนันตนาคราชปู่มุจรินนาคราชปู่พุทธชงนาคราชไปกราบขอพรขอความสำเร็จขอโชคขอลาภในเรื่องการเงินจากท่านได้เลยนะครับ สุขภาพสุขภาพของชาวราศีธนูในช่วงของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธไปตกภพวินาศระมัดระวังสุขภาพในช่องปากโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้ระบบขับถ่ายดาวพระอาทิตย์นะครับระวังเรื่องของระบบสายตาและดาวพระราหูไปตกภพอริระวังโรคภัยมาจากลมมาจากอากาศนะครับการโดนลมเพลมพัดนะครับไม่ควรเดินทางออกจากบ้านตอนกลางคืนอันนี้นะครับก็ควรระมัดระวังไว้ให้ดีในส่วนเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ความรักในด้านความรักของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับดาวพระพุธไปอยู่ที่เรือนภพลาภะเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นจะได้โชคได้ลาภมาจากคู่ครองคนรักหรือว่าคู่ครองคนรักช่วงนี้จะหาเงินค่อนข้างเก่งและคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายไปตกภพวินาศช่วงนี้ความรักของชาวราศีธนูต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดการถกเถียงกันหรือการนำเอาเรื่องราวของคนอื่นมาถกเถียงกันจนทำให้คุณและคู่ครองนั้นทะเลาะกันเองและยังต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามไปด้วยนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะส่วนคนโสด ชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมองหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากกว่านะครับเป็นช่วงที่ดวงการเงินของคุณนั้นขาขึ้นนะครับคุณจะคิดถึงแต่เรื่องของการหาเงินการทำงานซะมากกว่าเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดหากคุณเจอใครที่ถูกใจในช่วงนี้นะครับเขาคนนั้นมีโอกาสเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับเป็นคนที่อัธยาศัยดีแต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของพันธะฝ่ายตรงข้ามไว้ให้ดีนะครับควรตรวจสอบให้ดีๆว่าเขานั้นโสดจริงหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนั้นดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายไปตกภพวินาศและช่วงนี้ดวงความรักนั้นจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นักระวังคนที่เข้ามาเขาอาจจะเข้ามาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับเอาเป็นว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะให้คุณนั้นโฟกัสในเรื่องของการหาเงินและการทำงานจะดีกว่านะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนีนะครับหากมีโอกาสชาวลัคนาราศีธนูควรไปทำบุญโดยการบริจาคหนังสือสวดมนต์นะครับหรือว่าจะไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังศึกษาพระธรรมอยู่นะครับรวมไปถึงเด็กนักเรียนนะครับที่กำลังเรียนกำลังศึกษาในช่วงนี้นะครับก็ไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆได้อันนี้จะเป็นการหนุนดวงเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะครับหากทำบุญเป็นเงินควรลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดเพราะนั่นคือกำลังของดาวพระพุธนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากคุณผู้ฟังเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ